ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกับแอดต้อมอีกแล้วนะครับตอนเช้าๆนะครับประมาณสัก8โมง9โมงนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับเรียกว่าผัดผักรวมใส่ไก่นะครับผมนี่ครับมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะมีอะไรบ้างก็คือ มีกับข้าวอะไรอยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมาทำนะครับผมประมาณนี้นะครับ สูตรเด็ดเมนูเพื่อสุขภาพนะครับทำง่ายด้วยครับผมผัดผักรวมใส่ไก่นะครับผม วัตถุดิบก็จะมีเห็ดลิ้นขาวนะครับผม ขวามือนี่นะครับแล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับอยู่ในแพ็คดำๆนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพริกแดงหอมหัวใหญ่สักครึ่งลูกนะครับนะครับแล้วก็มีไก่นะครับไก่ผมก็มีอยู่ในตู้เย็นนะครับหมักเก็บไว้แล้วนะครับแล้วก็มีกระเทียมแครอทกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีก็มีประมาณครึ่งหัวนะครับ ผัดได้จานใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส น้ำตาลทรายพริกไทยป่นซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยและก็น้ำมันพืชนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ หั่นนะครับหั่นกะหล่ำปีนะครับแล้วก็แครอท ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สับทุบกระเทียมไว้นะครับผม ครับส่วนเห็ดก็ตัดส่วนโคนออกทิ้งไปนะครับผมล้างน้ำสักหน่อยก็จะดีนะครับ นี่ครับ กะหล่ำปีก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับมีอยู่สักครึ่งลูกก็มาใส่นะครับ กระเทียมพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับเดี๋ยวจะลงมือผัดแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็เหมือนผัดผักทั่วๆไปนะครับประมาณนี้ครับผัดง่ายๆนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับผม ครับแล้วก็ตามด้วยไก่นะครับผม ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ผัดให้พอสุกนะครับผมพอใกล้สุกนะครับผม สูตรทำง่ายๆนะครับผม จากนี้ไปก็ใส่ผักส่วนที่สุกยากลงไปนะครับก็จะเป็นแครอทนะครับผมเขาหนาหน่อยนะครับก็เลย เขาแข็งและหนาก็เลยต้องใส่ไปผัดก่อนนะครับให้เขา มีความนิ่มหน่อยนะครับผม นะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ เพิ่มความหวานและความหอมให้กับผัดนะครับหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีนะครับเพื่อนๆครับ ใส่กะหล่ำปีไปเลยนะครับ น้ำมันแห้งไปก็เติมน้ำหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ การผัดที่มันมีน้ำไม่เยอะก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใส่แค่นิดเดียวนะครับผมอันนี้ผมจะผัดแบบมีน้ำเยอะๆนะครับชอบทานน้ำของผัดนะครับผม นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับผัดผักเริ่มยุบตัวนะครับผม ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับเครื่องปรุงผมก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นนะครับผมแล้วก็มีส่วนของน้ำปลาด้วยนะครับนี่ครับใส่ไปทีเดียวเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ อันนี้คือเห็ดหลินขาวนะครับแล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับผม ทานดีมีสุขภาพนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเมนูนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ไปตลาดด้วยนะครับผม <laughs> มีของอยู่ในตู้เย็นนะครับบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมานะครับผม ก็มาฝากเคล็ดลับง่ายๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผม โรยด้วยแป้งมันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผม พริกแดงก่อนนะครับแล้วก็โรยด้วยแป้งมันไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มความหนืดนะครับเพิ่มความ เข้มข้นให้กับน้ำผัดนะครับผม นี่ครับ ความเหนียวของน้ำผัดนะครับมันจะไปเคลือบตามผักตามอะไรนะครับทานอร่อยนะครับเพื่อนๆครับคล้ายๆกับเราทำราดหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับใส่ไปนิดเดียวนะครับนิดเดียว เพิ่มความเข้มให้กับน้ำผัดนะครับเสร็จแล้วนะครับชิมรสชาติได้ที่แล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับสำหรับเมนูผัดผักรวมใส่ไก่นะครับผม ก็จะมีกะหล่ำปีแครอทเห็ดลิ้นขาวเห็ดเข็มทองนะครับแค่นี้นะครับผม แล้วก็ใส่พริกแดงเพิ่มความเผ็ดนิดๆนะครับผม นี่ครับได้แล้วนะครับน้ำมันก็คลุกข้าวอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำเยอะก็ไม่ต้องใส่น้ำเนาะเวลาผัดนะครับผม นะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ @ต้อมชาแนล53 ด้วยนะครับผมนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อร่อยจริงๆนะครับขอบอกก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับมาทานด้วยกันนะครับ